ยินดีต้อนรับสู่ ChickChill โยสวัสดีคนในทางวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เองเย้ เราอยู่ในภัยพิบัติอีกแล้ว ย่าอู้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีน้ำพุด้วย My God โอ้ my god นี่คือสวนสาธารณะเอ้ยอะไรนะเฮ้ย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 อย่าบอกนะว่า คือพายุทรายนะ ชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้ง สีอย่างนี้ เหลืองๆอย่างนี้ ใช่เลย เพราะเราโดนมาจากที่ที่ มาแล้ว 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 พายุทราย โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดปลอดสารพิษ อ้าวพายุทราย หลีกเลี่ยงวัตถุบิน เกาะจะบิน วิ่ง วิ่งเลยอ่ะ หนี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  เธอเราต้องรอดไปด้วยกันนะเธอ วิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เอาโยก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 ไปโยกไปย่า โอ้ my god มีคนระเบิด โอ้ยอ้าว อ้า ตายเลย ตาย เฮ้ย อะฮิฮิ ยา อะฮือฮืออะฮือฮือ เราตายเลยทุกคน เออเราตายเลยอ่ะเออฮือ สภาพเกาะเละเป็นขี้เลยอ่ะ ไม่เห็นสภาพเลยเนี่ยสภาพเละเป็นขี้แน่นอนค่ะ100%เอออ้า ฮีฮีอะฮีฮี อะฮีฮียา โอ้ my god อู้ จบยัง เฮ้เอ้า ผู้หญิงคนนั้นตกลงไปแล้ว อุ้ยมีหัวมาเลฟิเซนต์ด้วย ผู้รอดชีวิต โอ้เลยไม่รอดเลยอุเกาะหายเลย พายุทรายนี่มันช่างรุนแรงจริงๆ ชื่อไม่เคยรอดจากพายุทรายเลยอ่ะทุกคน เอออุ้ยมาเลฟิเซนต์สวัสดี โอ้อึ๊บ ไหนดูสิอุ้ยเธอ ลูกโป่งเต็มหลังเลยเธอ เธอลองลงไปข้างล่างสิเธอ อุ้ย ความวุ่นวายในคุก โอ้เราจะได้ไปคุกเหรอเนี่ยมันน่าดีใจตรงไหน เราเข้าคุกกันดีกว่า <laughs> เข้าคุกกันดีกว่า เราชั่วร้ายเลยได้เข้าคุก อุ้ยทุกคนในนี้สวยอ่ะ เออสวยจริงๆอ่ะ มีเหมือนมีเฟอร์นิเจอร์ด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะมีนงมีเนื้อด้วย โอ้ my god สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องน่ารักด้วย สวัสดีเธอ เหมือนอันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์ปะ ลองเข้าไปดูซินี่คืออ๋ออุ้ยตรงนี้มีลวดตะข่ายไฟฟ้าด้วยเธอ มันอันตรายเข้าใจไหม ดาวตกดาวตก ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย มันก็ตกมาใส่หัวเราอีกแล้วแล้วหัวเราเป็นคนแรกที่โดนตกใส่เลย <laughs> ไปโอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ my god เละเป็นขี้เลยโอ้ย ฆ่าตัวตายอีกแล้วเหรอ ใช่สิ่งที่ดีไหม ทุกคนออกมาข้างนอกหมดเลยอะอุ้ย เหมือนยังมีคนอยู่ข้างใน เอ้ยเธอเรามาดูดิคนนี้เขาเริ่มจะตายน่ะ <laughs> สวัสดีนายดี ดี ทุกคนเหมือนยังมีคนอยู่ข้างในอะตอนนี้ ยังออกมาไม่ได้อุ้ย อุ้ย มีคนกระเด็นด้วยมีคนกระเด็นด้วย โอ้ยในคลิปทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าอุ้ย ในคลิปเห็นเหมือนมีคนใส่ชุดเหลืองๆใครวะสปอนบ๊อบเหรอสปอนบ๊อบสแควร์แพนหัวไก่อุ้ยเธอ เธอมาเหยียบหัวเราสิเธอไม่ดีนะเธอ ตกเสร็จยังเนี่ยโอ้โหอุกกาบาตนี่ไม่ต้องเรียกฝนดาวตกเลยเรียกอุกกาบาตเลยดีกว่า โอ้โห
Wow.
โอ้โห โอ้โหฝนไม่ไอโอ้มีคนระเบิดด้วยอุ้ย นี่ในหัวมาสไลเดอร์นะเมื่อกี้ได้ทำอะไรกับเราอะ โอ้ผู้รอดชีวิต เราไม่รอด <laughs> เราตายอ่ะ เราตายเลยโอ้ไอขาวด้วย อะไรวะเนี่ย เราตายอีกแล้ว โอ้ย แผนที่ถัดไปการขี่สายรุ้ง ว้าวการขี่สายรุ้ง โอ้ โอ้ชิงช้าสวรรค์2019เอ้ยไม่ใช่ ขึ้นชิงช้าโอ้อู้โอ้อุ้ยอย่าเพิ่งขึ้นกันรีบขึ้นไม่ได้นะเพื่อนโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งรีบขึ้นเอ้ยอย่าเพิ่งรีบขึ้นนะ เดี๋ยวเกิดอะไรไม่ดีแล้วจะรับมือยังไงเนี่ย อย่าเพิ่งรีบกระเป๋าอย่าเพิ่งรีบขึ้นนะเพื่อนอ้าว นี่นายเขาไปกันหมดเลยอะนายทำไมนายเดิน slow motion อย่างนั้นอะนาย ใหญ่ไหมเขาขึ้นมาอยู่ข้างบนกันอะนายอะ อุ้ยเฮ้ยดำๆอย่างนี้ นายอย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่เวลามานั่งกินแอปเปิลชิวๆ อย่าบอกแล้วพายุทรายอะ เฮ้ยพายุสายฟ้า โอ้ โห โอ้โหมีคนแล้วก็แตกกระจายไปแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้โหชิงช้าสวรรค์หล่นลงมามีคนถูกฟ้าผ่าลงบนชิงช้าสวรรค์น่ะ โอ้โห ชะตากรรมคนที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์คือตายทุกคนแน่นอน100%อุ้ยชิงช้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยมีคนโดนเหวี่ยงออกมาด้วย ว่าชิงช้าสวรรค์เกิดการขัดข้องฮะ โอ้โหหักไปแล้ว อู้หักไปแล้ว อุ้ยขัดข้องแล้วขัดข้องแล้วคน มีคนอยู่บนนั้น ยังมีคนอุ้ยน่าจะไม่มีคนอยู่บนนั้นแล้วแหละ ร่างกระจายกันไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยมีคนโหนอยู่บนนั้นด้วย น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆแต่ว่า นายขึ้นกันไปเองนี่ เราไม่เกี่ยวอุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก มันผ่าเลยชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ มันผ่าไม่ค่อยผ่าอันอื่นมันผ่าเลยชิงช้าสวรรค์ด้วย สภาพ โอ้ อ้า โอ้ยระเบิด อ้าวเย้เราชนะแล้วเย้ ยิปปี้ ยิปปี้ใช่ เรารอดด้วยเราเลือดเต็มเป็นไงล่ะ เลยแล้ว เอารอดเลยเลือดเต็มด้วยโอ้โห ชิงช้าสวรรค์ไม่เหลือขี้เลยฮะใช่ไหมนายหัวอวกาศ อุ้ยสปอนบ็อกสแควร์แพทกับคุณหัวมาเลฟิเซนต์ทำอะไรกันเนี่ยฮะ ทำอะไรอุ้ย อาร์คพาร์คโอ้ที่เดิม ที่เดิมอาร์คพาร์ค โอ้ โอ้ สวนสาธารณะอาร์คพาร์ค ย่า น้ำตก น้ำตกด้วย อะไรเนี่ย ขึ้นไปข้างบนสิ ขึ้นไปเลย ดูสิเอ้ยสวัสดีเอ้ย นายฆ่าตัวตายเหรอ นายฆ่าตัวตายไม่ได้นะชีวิตเรามีค่านะนาย ฆ่าตัวตายไม่ได้อ้ายนายฆ่าตัวตายชีวิตเราตลอดอุ้ยมีคนฆ่าตัวตายด้วย ทำไมขึ้นมาบนนี้ต้องฆ่าตัวตายด้วยเหรอพวกนาย เราก็เป็นคนเหมือนกันนะ เกลียดการทำเสียงแบบนี้มากเลยอะ สวัสดีเธอขึ้นมาด้วยกันไหม มีคนขึ้นอยู่ข้างนี้อู้เฮ้ยแผ่นดินไหวว้า นี่แล้วโอ้ยมีคนตั้งแจกกระจายอู้ตกกันมาตายหมดเลย นี่อ้าวว้าว อ้าว แผ่นดินว่าอู้หักหมดเลยพังพินาศไม่เหลือขี้เลย เธอนี่มีกันเลยพวกเธอ มันไปอยู่ข้างหลังนั่นไงเพราะว่า เห็นว่าที่นี่มันจะไหลลงทะเล แผ่นดินไหว คือยี่ทุกคนเข้าของไหลลงทะเลหมดเลยอ่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ปัดสารพิษ เธอเลื่อนเหลือฮิตเดียวเลยอ่ะ สปอนบ๊อบสแควร์แพนคุณต้องรอดด้วยนะ โอ้ โหไหลหมดเลยไหลหล่นอ่ะ อุ้ยมีคนลากแตกกระจายไม่นะคุณสปอนบ๊อบสแควร์แพน ไม่นะ ตายไปแล้ว คนเราต้องรอดนะ รอดจากที่นี่ไม่ตายที่นี่นะจะไม่มีใครเผาศพให้เราเอ้ยนี่เธอ เขากำลังจะตายหมดแล้วที่เธอยังมากินแอปเปิลอย่างสบายใจเถิบแล้วผู้หญิงเนี่ยนะไม่มีหัวได้เธอ รู้ไหมว่าการกินแอปเปิลอย่างนี้มันไม่ดีนะเนี่ยผู้ชายคนนี้อีกคนนึงใช่เวลากินแอปเปิลไหม ต้องให้ดุนะ อุ้ยมีคนร่างแตกกระจายแบบนี้เหมือนกันแบบร่างตัวเองแตกกระจายเป็นเรื่องปกติมาก เอ้ย ทำไมการฆ่าตัวตายโอ้ยมีคนฆ่าตัวตายอีกแล้ว ทุกคนอย่าคิดสั้นสิ ชีวิตเรามีค่าอย่าคิดสั้นนะมันไม่ดี คิดดีไหม มันไม่ดี โอ้ยว้าย ล่าระเบิดกันไปแล้วอุ้ยคุณมาดีคุณมาเลฟิเซนต์มาดี โอ้ โหสถานีกระโดดคือสถานีปั๊มน้ำมันอุ้ยปั๊มน้ำมันของแท้นะครับเนี่ยมีเซเว่นอีเลเว่นด้วยเซเว่นอีเลเว่นนะ เซเว่นอีเลเว่นนะ อุ้ยมีคนอะไรอะ ขึ้นไปข้างบนนั้นอุ้ยมีคนขับรถด้วยน่ารัก น่ารักจัง มีการขับรถขับรา ขับสีอุ้ยมีคนอยากจะชนกัน เฮ้ยอะไรอะ What the hell คืออะไรกันนะฮะ คืออะไร เฮ้ยชนคนอื่นขับรถชนคนอื่นไม่ดี อ๋ออุ้ย โอ้ยมีหิมะ หาที่พักพิงและอยู่ในที่อบอุ่นทุกคนหาที่พักพิงเร็วเข้า หวยนี้อยู่ในเคาน์เตอร์จะปลอดภัยโหหิมะ หิมะเข้ามาแล้วว้าย หนาวอุ้ยอุ้ยชายคนนี้แข็งไปแล้วชายคนนี้แข็งไปแล้ว เชลหล่นใส่หัวเราเลยเมื่อกี้เนี้ย หนีแล้วทุกคนหนี เอาชีวิตรอดถ้าคุณไม่อยากตาย พระเจ้า โอ้ โอ้ ฉันเป็น ปีเปอร์คอนเนอร์คืออะไรอะอากาศดีฮะอากาศดีตรงไหนฮะอากาศไม่ดีจะตายห่าไปหมดแล้ว ใช่ไหมอะเอ้ยใช่ มันใช่เวลามาอากาศดีไหมฮะอากาศเนี่ยแปรปรวนจะตายที่ประเทศไทยเวอร์ชัน5หนาวชัดเลยเนี่ย อู้คนข้างในนี้ เราสามารถแอบได้แล้วก็เป็นที่พักอาศัยของเรา นี่เป็นไง หาที่พักพิงอาศัย หาที่พักพิง นี่ข้างนอกเนี่ยยังจะมีการขับรถกันอีกเลยเนี่ย จะตายกันหมดแล้วเนี่ยยังมาขับรถอีก เกาะก็มีแค่เกาะเดียว โอ้ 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 หวัดดีหวัดดีนาย เรื่องนี้ด้วยกันนะจะได้ปลอดภัยเรื่องที่เหลือก็ตายกันหมดอ้าวเราชนะด้วยเย้เราไม่ตายเราชนะ เรามีกินแล้ว เย้ โอ้สภาพปั๊มน้ำมัน Roblox ของเรา เละเป็นขี้อุ้ยมีคนบิน ปอย ตายเลย คนอยู่บนนั้นกันหมดเลยพิมพ์คุยอะไรกันเนี่ยขอคุยด้วยสิเอ้ย จุดพักพิงริมชายฝั่ง อ้ายกระเด็นอีกแล้ว ว้าว โอ้ my god น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ สถานที่น่ารักน่ารักก็ต้องบอกคนน่ารักน่ารักอย่างเราสิ กิ่งไม้ทุกคน <laughs> วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอาวิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเข้าประภาคารดีกว่า โอ้พอดี นายกล้ามใหญ่ นี่อย่าเพิ่งหลบในประภาคารอย่างเดียวนะเผื่อเจออย่างอื่นด้วยนะนี่เข้าใจไหม เอาวิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 ไปโยกไปเย่ใช่ไหมคุณสปอนบ๊อบสแควร์แพนเฮ้ย ภูเขาไฟระเบิดทุกคนวิ่งเลยวิ่งเลย มันจะมาหาเราแล้วอ่ะ เราจะตายกันหมด โอ้ my god ว้า นี่นี่อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้หนี หนีเร็ว หนีเร็ว อะไรวะนะ คือเมื่อกี้เขาเฮ้ยเราอยู่ในนี้จะปลอดภัยแต่ว่าหลังคาหายแล้วนะ ในหลังคาหายแล้วออกมาดีกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรวะน่ะไอ้3-4 คนนั้นน่ะ คืออะไรเอ่ยอุ้ยไล่อยู่เดิมไล่กันอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เอ้ยโอ้ยอุ้ยมีคนแตกกระจายเลยอะ เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนตายเลยต่อหน้าต่อตาเรา ตลกอะตลกมาก พวกคุณทำอย่างนั้นทำไมอะเอกน้อยเราก็ชนะทุกคนแต่ปีกเราหาย ไม่ปีกเราหาย ภูเขาไฟหน้าทุเรศทำปีกเราหายเลย คนอ่ะเห็นไหมเราไม่มีปีกแล้วอ่ะเศร้าอ่ะปีกเราหายใช่ไหมคุณสปอนบ็อกแควร์แพนกับคุณมาเลฟิเซนต์ หืม สำนักงานเรือนกระจกพระเจ้าอุ้ย ไม่ใช่สำนักงาน Roblox ซะด้วยใช่ไหม โอ้ ว้าว สวยงามสวยงามเอ้ยสถานที่นี้สวยอยู่นะทุกคน สวยมากเลยอะ มาขึ้นไปข้างบนดีกว่าเผื่อเจอสึนามิเนาะอุ้ย กินเศษซากศพด้วย ไม่มีปีกแล้วเราจะทำยังไงอะทุกคนไม่มีปีกอะปีกคิกซี่ของเราหายไปแล้วอะ อุ้ย เสียงอะไรวะเนี่ยเสียงอะไร เดี๋ยวนะขึ้นไปข้างบนเอ้ย ว้ายพายุหิมะแน่พายุหิมะเราเคยเจอจากตาที่แล้วคลิปที่แล้วเรารู้เลยว่าพายุหิมะแน่นอน 100% ว้ายพายุหิมะลาวาอะไรทุกอย่างหลีกเลี่ยงเส้นทางหิมะคืออะไร ว้ายมาแล้วมาแล้วได้อย่าขึ้นไปวิ่งวิ่งเราจะตายกันหมด ถ้าเราขึ้นไปเราจะตายกันหมดนะ วิ่งเลย วิ่งสิอ้าว โอ้โหข้างหลังเรา เต็มไปหมดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้นายนายนูบ ไม่นะนูบ นายติดอยู่ในนั้น นายติดอยู่ในนั้นทำไม นายไม่หนี คือนายยังมาเต้นอีกนะใช่เวลาเต้นไหมฮะนายนูบ อีกเต้นนะสิเอ้ยไม่มีเวลาเต้นแล้วนูบนายรีบหนีออกมา นายรีบหนีออกมาแล้วนูบเราจะต้องเชียร์นูบให้เขาออกมาได้ นายเอ้ยเขาจะตาย เดี๋ยวเขาจะตายนะ ไอ้นูบออกมาแล้วนูบออกมาแล้วเราวิ่งหนีเลยหนี เอานูบ ลูกตายแล้ว เฮ้ย ไอพวกข้างบนน่ะ ขี้โกง ขี้โกง เฮือ เย่คลิปนี้ที่ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ย เป็นไงบ้างทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่าฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ชิวๆด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย ตึกเละแล้วอ่ะไอ้ชิวขอไปขำตอนที่บ้านนะฮะ บ๊ายบาย ว้าย